สวัสดีทุกคนนะคะพี่น้องนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลานะคะพี่น้อง10 โมงนะคะเป็นแล้ว10 โมงอันนี้ก็คือเป็นงานวัดนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะโอ้ยผัวผู้ใดขึ้นรอเถอะลูกสาวก็งามป้าโตโตอันนี้เป็นงานวัดนะคะ พี่น้องเป็นงานวัดนะคะ เป็นงานที่เข้าออกเข้าพรรษาค่ะนะคะเข้าพรรษาบ่อยเข้าพรรษานะคะ เข้าพรรษาตอนนี้ก็เรามีอาหารนะคะ เพ่งกันลิกซิดผูกติดแดงอีกคือเกานะคะ พี่น้องเอ้ยนะคะอ้าวนี่ก็เป็นแม่ค้าขายยำนะคะ น้องอรดีนะคะเอามาจวดๆกันจ้านะคะ อันนี้ก็ขนมเบื้องนะคะ ขนมเบื้องขนมเบื้องค่ะนะคะ โอ้นะคะสองพี่น้องฝาแฝดขายดีๆค่ะ พี่น้องนะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คนไหนที่ยังไม่ได้ทำบุญก็ไปร่วมกันนะคะ ต้นสวัสดีค่ะนะคะ ต้นกฐินเราให้เต็มๆแน่น ๆนะคะ มาค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะนะคะเอาแม่ค้าขายผักนะคะ พี่น้อง สวัสดีทุกคนนะคะ ผักนะปลูกเองไร้สารนะคะ พี่น้องเด้อเบอร์ไร้สารเจือปน โอ้ยอันเพลงเข้ามันมีเพลงไทยอยู่
เนาะ
สองสามเพลง
ไอ้ยาพิษเป็นคนปลูกนะคะน่ะ ปลูกผักนะคะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ เด้อเลขาตุนยงเลยเด้อค่ะบ่เคยเข้าไปเบิ่งจักเถื่อ <laughs> ฮะ
บ่อย่างกีมันต่อต้านข่อยบ่เบิ่ง
นั่นเห็นว่าเนี่ยเขา
เจ้าสิเว้าจังไหนนี่ตัวยก
นี่นะเขามักบักกันนะผีปอบมันนะค่ะเด้อ
ค่ะ อย่าว่าบักผีปอบ
<laughs> เป็นกัน
บักเจ้าเบิ่งแล้ว
ได้นี่ นะคะเศร้าเบิ่งเลยเนาะ
ไม่เอาข่อยก็เบื่อคือกันตัว
โอ้โห
เบื่อเพราะว่าบางครั้งบางคราวมันเป็นนิยายน้ำเน่า
ค่ะมันเมียนอยู่ค่ะนะฮะเอาเห็นบ่ FC ตัวยง แต่กลับนะฮะไม่ดู
สวัสดีค่ะ
นะฟังดีค่ะ
ไม่กลับข้างแต่ก็คือ
ไม่กลับข้างค่ะ
แต่ก็
เราก็ดู เมียนอยู่ค่ะ
ช่วยดูทุกช่อง กดให้ทุกช่องก็จะมีรายได้
นะเราก็เป็นกลางกันเนาะ เรายังตัดสินไม่ได้ว่าใครคือ
ใช่
ผู้ต้องหานะคะ ผู้คนร้ายเราก็ดูกันไป
หาพี่แล้วค่ะแต่จะหา
จ้า
เรา
อันนี้แม่ค้าขายลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นไก่ย่างไส้กรอกนะคะพี่น้องนะคะ ของน้องหมีนะคะ พี่น้องอ่ะเราร่วมด้วยช่วยกันตอนนี้ป้าจะเดินอย่างเร็วๆหน่อยนะคะ เพราะว่าใช้นะคะอันนี้ย่างสดๆเลยค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็นะคะเป็นแม่ค้านะคะพี่น้องที่ ขายในวัดประจำนะคะ ขายที่วัดประจำนะคะ เราก็มาดูนะคะ พี่น้องอ่ะ อันนี้นะคะก็นะคะน้องเขาก็นะคะขายแม่ค้าใหม่มั้งเนี่ยเพิ่งเห็นนะพี่น้องเอานี่เขาก็มีขายเครื่อง
แม่ค้าออนไลน์
แม่ค้าออนไลน์ค่ะนะคะเอามาเด้อค่าโฆษณาน่ะ นะคะค่าโฆษณามาเด้อนะคะ อันนี้ก็ป้าบอกแล้วไงว่าทำไมป้าถึงกินกาแฟนะคะของตะกะแตนนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ สั่งเขาไว้ด้วยค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวเฮาจะมาเอาเด้อเพิ่นบ่ได้เป็นสปอนเซอร์เฮา
ส้มทอล์กโชว์ก็มา
<laughs> นะคะ เอาสุดหล่อค่ะอุดรคาเฟ่ด้วยค่ะพี่น้องผู้ใดอยากพอมุมอะไรนะคะงามๆหล่อๆเด้อ นะคะ ไม่ใช่ผู้ชายขายน้ำนะคะ ถ้าเต็มใจก็จะบอก นะคะ คนรูปหล่อเขาบ่ได้ขายน้ำนะคือนะคะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณมากมายสวัสดีค่ะนะคะ นะคะ อันนี้แม่ค้านะคะ พี่น้องใช่ไหมเนี่ย อันสิมาเก็บเราได้ค่ะนี่ นะจะมาเก็บเราได้
อาสิเก็บไปแล้ว
เอาจะไปใส่มือใดก็ได้นะคะ เดี๋ยวช่วงเวลาก็แห่เอาไปนะคะพี่น้องนะคะ ให้ขายดีๆนะคะเด้อนะคะ อันนี้ก็ผ้าไหมนะคะพี่น้องผ้าไหมผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมนะคะ พี่น้องอ้าว ผ้ามีแต่ผืนสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนั้นถ้าเป็นเยี่ยมนะคะ ผู้ใดก็อยากได้นะคะ พี่น้องเพราะว่าผ้าไหมนะคะ ไปตัดนะคะเอามาโอ้ทางนี้ก็แจกซองขาวต้นนี้แม่ นะคะ พี่น้องแจกซองขาวนะคะ อันนี้ก็แม่ค้านะคะ ขายออนไลน์ แม่ค้าขายหวย โอ้ยว่ากันไปพี่น้องเอานะช่วยกันเชียร์นะคะ พี่น้อง ป้าจะพาไปดูตอนที่ใส่บาตรคงจะเสร็จบาตรใส่บาตรแล้วแล้วมั้งค่ะ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะคะ พี่น้องเอาขายไส้กรอกนะคะมาเด้อค่ะเด้อนะคะ สาวสวยนะคะ ประจำช่วยวัดวาตโรนะคะ น้องหมีนะคะ มาเอาแม่ค้า นะคะขายกับเขาวขายไส้กรอกนะคะคุณส้มนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ โอ้ยกูติดแดงลิขสิทธิ์อีกแล้วมาเอา ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องว่ากันไปแม่ค้าขายข้าวแกงขายส้มตำนะคะ พี่น้องเอาโอ้โหน่ากินมากเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็นะคะเจ้าวัดวัดนะคะ อันนี้ก็หลวงพ่อนะคะวัดเซนตาคลาสแล้วก็หลวงพ่อ วัดฮอลแลนด์นะคะ ท่านก็มาค่ะสวัสดีค่ะ วัดว้าแหวกค่ะ วัดว้าแหวกนะคะ ท่านก็มาค่ะวันนี้นะคะ ตอนนี้เวลาก็ประมาณนะคะ10 โมง 11 โมงแล้วค่ะใส่บาตรเพิ่งเสร็จนะคะ
มันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
มาค่ะบัดนี้เดี๋ยวโหดาราหนากล้องมาแล้วค่ะ พี่น้องนะคะ วันนี้เห็นไหมอันนี้แหละค่ะนะคะ สายสะพานบุญนะคะ FC ตุย่องได้เด็ไปพ่อยุแคนค่ะนะคะ คนสวยนะคะ พี่น้องมาวันนี้จำไม่ได้เลยนะคะ ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ต้นกฐินพระป่านะคะ คนไหนที่จะร่วมบุญนะคะ พี่น้องก็เอาของวัดนะคะ พี่น้องนะคะ เห็นไหมอันนี้สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็แม่ค้าขายน้ำทางวัดนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เห็นไหมคะอันนี้โอ้คุณแม่สุดสวยนะคะ นี่หัวหน้าน้ำขบวนเลย <laughs> เนอะหามหาบค้นๆนะคะ วันนี้รู้สึกว่าคนก็ไป holiday เยอะนะคะ พี่น้องด้านในก็มีอีกนะคะ อันนี้นะคะก็สถานที่นะคะ ก็
เวลาแห่เทียนมาก็
รับแขกแห่เทียนท่านก็จะเข้ามาทำกิจกรรมในข้างในนี้นะคะ
มาสวด
นี่ดีมากเลยค่ะนะคะ ท่านก็นะคะบำรุงนะคะบำรุงวัดตรงนี้นะคะ พี่น้องเวลา มาถ่ายนะคะมาทอดกฐินนะคะ พี่น้องเพราะว่าเต็นท์ไม่พอนะคะเต็นท์ไม่พอนะคะ เพราะว่าเต็นท์ด้านนอกก็มีนะคะ พี่น้องก็จะมีเต็นท์ข้างนอกข้างในนะคะ พี่น้อง
สวัสดีค่ะ KFC คนหนึ่งของพี่ส้มป้าส้
คนสวย ค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ
สวยเลย
โอ้ น่ารักน่ารักขอบคุณมากมาย สวัสดีค่ะคนสวยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นาทีนะคะนึกว่าไม่มาวันนี้นะคะโอ้โหมาด้วยต้นพระป่านะคะสวัสดีทุกคนค่ะนะคะขอบคุณหลายๆที่ใส่ต้นพระป่ากับต้นกฐินนะคะเด้อนะคะ
อยู่นั่นน่ะ
จ้ากับยูทูบเบอร์ค่ะ
KFC เขาเลยนะเนี่ย
KFC เลยสวัสดี FC เลยค่ะขอบคุณมากมายอย่าลืมติดตามนะคะเด้อฟาดมันๆตอนนี้นะคะ FC เยอะนะคะพี่น้องวันนี้คนก็ยังไม่ได้มานะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็ประมาณ10 โมงนะคะพี่น้องนะคะ นะเอามาค่ะนะคะอันนี้ ขอบคุณมากมายนะคะมากันหลั่งไหลกันทุกคน นะ ป้าพามาดูครับช่วงนี้มันช่วง ปิดเทอมของเด็กนะคะเขาก็จะไป holiday กันนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณมากค่ะแม่ๆนะคะนี่ก็แม่ๆก็ได้ช่วยกันใส่ต้นกฐินนะคะพี่น้องนะคะร่วมด้วยช่วยกันสวัสดีทุกคนค่ะนะคะ เดี๋ยวป้าจะพาไปดูโรงทานนะคะอันนี้ก็นะ เป็น นะคะคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ แกก็ติดแดงอีกแล้วล่ะค่ะพี่น้องเอ้ยลิขสิทธิ์อีกแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะนะคะสวัสดีทุกคนเด้อนะคะอยู่ดีมีแห้งเด้อค่ะเด้อนี่นะเขาก็ร่วมบุญด้วยกันนะคะขอบคุณทุกคนเป็น FC ผสมหลายๆนะเด้อกดไลค์กดแชร์เด้อนะคะ นะคะ ตอนนี้ป้าก็จะพาไปนะคะดู อันนี้นะครับโรงทานกับพี่น้องโรงทานนะคะป้าจะพาไปดูโรงทานนะว่าโรงทานมีอะไรกินมั่งนะคะโรงทานเขาก็จะมีนะคะ เนี่ยสุดหล่อช่วยวัดกับพี่น้องนะคะ อันนี้นะคะดูนี่ไก่ทอดนะคะไก่ทอดร้อนๆเราบุกโรงทานนะคะ
กระดูกหมูค่ะ
กระดูกหมูเหรออ๋อนี่กระดูกหมูค่ะทางวัดโอ้โหน่ากินมากโรงทาน เดี๋ยวป้าจะได้มาฝากท้องนะคะยังไม่ได้กินข้าว
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะเดี๋ยวฝากโรงทานมีข้าวเหนียวบ่ค่ะข้าวเหนียวกับมันนี่บ่
ค่ะไม่ได้ข้าวสวยค่ะ
โอ้มีแต่ข้าวสวยบอกไว้ป้ายังไม่ได้กินข้าวขอลงทานแม่เอาให้ป้าจัดจานนี่ล่ะเดี๋ยวป้าจะไม่มีเวลากิน อ๋อ มาเฮ้ยกินของวัดก็หากินของฟรีจังได้บุญ นะสวัสดีค่ะนะคะ เอา เดี๋ยวสิกินเขาก็นะโอ้หนุ่มจีนตัวนี้แม่เป็นตาแซ่บแท้ ว่ากินขนมจีนซะมียังกินง่ายๆเอาขนมจีนดีกว่าเว้ย
ข้าวไข่ข้าวจ้ะ
ป้าขนมจีนดีกว่านะคะ นี่ค่ะขนมจีน เพราะว่าโรงทานเปิดแล้วค่ะ พี่น้องนะคะ โอ้นะคะอุ้ย หลวงพ่อท่านมาแล้วนะคะอันนี้ป้าก็จะกินขนมจีนก่อนนะคะ
ขอประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องของเราตอนนี้โรงทานนะครับเปิดนะครับให้พี่น้องรับประทานอาหารเลยนะครับ
เอาข้าวจ้าข้าวไหมจ้า เอาค่ะเอาเปลี่ยนจานมาเลยจ้ะ
ด้านหน้าเต็นท์นะครับโรงทานครับเรียนเชิญทุกท่านครับรับประทานอาหารร่วมกันเลยนะครับ
เอาจานหนึ่งเปลี่ยนจาน
อึ๊บโอ้
โรงทานของเราเปิด
อันนี้
ให้ทุกท่านนะครับรับประทานอาหารร่วมกัน
ว่าอันนี้น้ำยาน้ำยา
อุ้ยเอาน้ำยาค่ะน้ำยา
เลยนะครับ ส่วนท่านใดอยากรับประทานอาหารพิเศษก็ด้านนอกนะครับจะมีแม่ค้า
โอ้นะคะ เอาเลยค่ะตีนนะคะโอ้แม่ค้าคนสวยนะคะ
ส่วนทางวัดของเราตอนนี้
ซอยวัดนะคะพี่น้องเนี่ยค่ะ
โรงทานของเราอยู่ด้านหน้าครับเรียนเชิญทุกท่านรับประทานอาหารร่วมกันครับผม
วันนี้เรากิน ลงทานก่อนป้าดแกงหน่อไม้ไม่แต่แซ่บคักเดี๋ยวมากินอีกรอบนึงพอแล้วค่ะขอบคุณนะคะ ลูกสาวเอาให้ป้าจักชิ้นหน่อยลูก สวัสดีค่ะนะคะขอบคุณหลายๆโอ้ค่ะเอากินอิ่มก่อนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะคะเห็นไหมสาวลงทานนะคะพี่น้องนะคะใจบุญสุนท่านนะคะผู้คน นะ อันนี้ก็ลงทานก็เปิดแล้วนะคะเนี่ยลงทานเปิดแล้วค่ะพี่น้องป้าเลี้ยงคิ้วคอนหมูเลย <laughs> นะคะฝากของไว้ที่วัด
ไม่กลับเราเก็บโต๊ะด้วยนะ
เดี๋ยวด้วยค่ะเอาขออนุญาตด้วยค่ะขอแซงนิดนึงนะคะ นี่แหละค่ะเราก็กินของนะคะของฟรีของวัดก่อนมือนี่ วันนี้นะคนสั่งขนมจะมาจะเห็นไหมเนี่ยนะคะ โอ้โห สวัสดีคนสวยทุกคนนะคะเด้อนะคะ อันนี้ก็ร้านขายขนมนะคะ
ไม่ได้ใช่ไหม เขาได้แป้ง
ร้านขาย พวกอาหารไทยนะคะพี่น้องนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะลงทานเปิดแล้วเด้อค่ะเด้อลงทานเปิดแล้ว บ่อยากประกาศดอกท่านนี่ <laughs> เขาให้เขาขายของ นะคะเดี๋ยวป้าขอทานข้าวก่อนนะคะพี่น้องเอ้ย เราขอทานข้าวกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวเจอกันไหมเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ